Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
รายวิชาการวางแผนกลยุทธ์ การนำแผนกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติ เทคนิคการใช้ problem solving analysis เป็นกระบวนการนำกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติ โดยเริ่มจากการแปลงวิสัยทัศน์ ให้เป็นผลลัพธ์ความสำเร็จใน สี่ มุมมองของ Balance Scorecard การนำกลยุทธ์มาพิจารณาในแต่ละมุมมอง เพื่อกำหนดวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ ตามด้วยการกำหนดกิจกรรม จนกระทั่งไปสู่การจัดทำสิ่งที่จะต้องทำและการจัดทำแผนปฏิบัติงาน เพื่อการบรรลุวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ เครื่องมือที่สามารถนำมาใช้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการนั้น ผู้บริหารสามารถเลือกใช้เครื่องมือ Problem Solving Analysis ด้วยความสัมพันธ์ในเชิงตรรกะของกระบวนการแก้ไขปัญหาทั้งหมด สี่ ด้านคือ ด้านที่ หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ระหว่างปัญหาและสาเหตุ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นตามกระบวนการแก้ปัญหาจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลและข้อเท็จจริง เพื่อหาสาเหตุของปัญหา โดยสาเหตุที่จะต้องวิเคราะห์นั้น จะต้องวิเคราะห์ลึกไปจนถึงรากเหง้าของปัญหา ซึ่งในการวิเคราะห์นั้น ผู้บริหารอาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ก็ได้ ซึ่งจะทำให้การวิเคราะห์มีความสะดวกและชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์ในด้านที่หนึ่งนี้ จะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงลบของกระบวนการแก้ไขปัญหา ผลของความสัมพันธ์นี้จะได้ผลออกมาเป็นส่วนที่เรียกว่า problem tree ด้านที่สองเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปัญหาและวัตถุประสงค์ ความสัมพันธ์ในด้านนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ด้านหนึ่งเป็นเชิงลบ และด้านหนึ่งเป็นเชิงบวก การแปลงปัญหาซึ่งมีสภาพในเชิงลบให้เป็นสภาพในเชิงบวก เป็นการคิดในทางตรงกันข้าม นั่นคือ หากคิดถึงปัญหาในเชิงบวก หรือในมุมตรงข้าม สิ่งที่ได้รับก็คือ สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ หรือทำให้สำเร็จได้ในอนาคต ซึ่งก็คือวัตถุประสงค์นั่นเอง ดังนั้นด้วยความสัมพันธ์นี้เราสามารถแปลงปัญหาให้เป็นวัตถุประสงค์ได้ ขณะเดียวกันก็จะสามารถแปลงวัตถุประสงค์ให้กลับมาเป็นปัญหาได้ ด้านที่ สาม เป็นความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุประสงค์กับวิธีการ คือการคิดค้นวิธีการ หรือทางเลือกต่างๆ ที่ควรจะดำเนินการ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ซึ่งในการคิดหรือกำหนดวิธีการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้น จะทำได้ยากกว่าการระบุสาเหตุของปัญหามาก เพราะสาเหตุของปัญหาจะได้มาจากข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่มีอยู่ ผลของความสัมพันธ์นี้จะออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า Objective Tree เมื่อได้ Problem Tree แล้วนำมาแปลงเป็นแนวคิดเชิงบวก ร่วมกับการใช้ความรู้ที่มีอยู่ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยน Problem Tree ไปสู่ Objective Tree ซึ่งจะสามารถนำไปจัดทำรายละเอียดเป็นแผนการปฏิบัติได้ ด้านที่ สี่ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างวิธีการกับสาเหตุ เป็นความสัมพันธ์ซึ่งมีด้านหนึ่งเป็นบวก และด้านหนึ่งเป็นลบ ในการคิดค้นเพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหา เพื่อให้องค์กรสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ จะเป็นเรื่องที่ยากกว่าการระบุสาเหตุของปัญหามาก ดังที่กล่าวไว้ในด้านที่ สาม แต่อาจจะทำได้ง่ายขึ้นโดยการเปลี่ยนแปลงสาเหตุที่มีสภาพเป็นเชิงลบ ให้มีสภาพเป็นเชิงบวก ก็จะทำให้ได้วิธีการที่จะต้องดำเนินการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการได้ การควบคุมกลยุทธ์และการประเมินผลกลยุทธ์ การควบคุม กำกับ และการประเมินผล เป็นขั้นตอนที่สำคัญในกระบวนการจัดการเชิงกลยุทธ์ เป็นงานของผู้บริหารองค์กรที่จะใช้เป็นเครื่องมือเพื่อตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานทั้งหมด ตามแผนกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ว่าการดำเนินงานจะบรรลุผลสำเร็จตามแผนที่วางไว้มากน้อยเพียงใด ซึ่งต้องอาศัยการเปรียบเทียบผลที่ได้จากการปฏิบัติจริง หรือ actual performance กับผลการดำเนินงานที่ตั้งความหวัง หรือตั้งเป้าหมายไว้ หรือ Desired Performance ตั้งแต่ก่อนลงมือปฏิบัติ ขณะที่นำแผนไปปฏิบัติ และหลังจากสิ้นสุดการดำเนินงานตามแผนแล้ว หากปรากฏผลที่ได้จากการดำเนินงานจริงต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผน การควบคุมและกำกับกลยุทธ์ หรือ strategic control คือกระบวนการที่ผู้บริหารใช้ติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานทั้งหมดตามแผนกลยุทธ์ และผู้ปฏิบัติงานขององค์การอย่างสม่ำเสมอ เพื่อประเมินว่ากิจกรรมนั้นๆ ได้รับการปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลหรือไม่ เพื่อประโยชน์ในการแก้ไขและปรับปรุงผลการปฏิบัติงานของผู้ปฏิบัติงานในองค์กร การควบคุมและกำกับกลยุทธ์จึงเป็นกลไกที่สำคัญที่เป็นเสมือนตัวกลางที่เชื่อมโยงองค์กรและสภาพแวดล้อมต่างๆ เข้าด้วยกัน การควบคุมและการกำกับกลยุทธ์เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น และถือเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ การควบคุมกลยุทธ์จะเกี่ยวข้องกับการกำหนดแนวทางในการดำเนินงานตามกลยุทธ์ ทั้งในขณะกำลังดำเนินการอยู่ และหลังจากการดำเนินงานนั้นสิ้นสุดลง รวมทั้งการพิจารณาว่าผลการปฏิบัติงานขององค์การ เป็นที่พึงพอใจหรือไม่ กลยุทธ์ที่ใช้นั้นจะสามารถทำให้องค์การบรรลุเป้าหมายหรือไม่ และมีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์เพียงใด ทั้งนี้ผู้บริหารสามารถใช้การควบคุมกำกับกลยุทธ์ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ปฏิบัติงานในการทำงาน ให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรได้ ในการวางแผนกลยุทธ์ ถึงแม้ว่าจะได้มีการจัดทำเอาไว้อย่างดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่ในบางกรณีอาจประสบความล้มเหลวได้ จึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการปรับแต่งแผนใหม่ เพื่อให้เกิดความเหมาะสม ระบบควบคุมจึงช่วยให้ผู้บริหารสามารถหาวิธีในการประเมินกลยุทธ์ และกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ประเภทของการควบคุมกลยุทธ์สามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง การควบคุมการปฏิบัติงานล่วงหน้าหรือ Feed Forward Control เป็นระบบควบคุมกลยุทธ์ขององค์กรที่ได้มีการนำมาใช้กันมากขึ้นสำหรับรูปแบบการควบคุมกลยุทธ์ในสมัยใหม่ การควบคุมการปฏิบัติงานล่วงหน้าสามารถกระทำได้ในระดับต่างๆกันขององค์กร สอง สำหรับการควบคุมในขณะปฏิบัติงานหรือ Concurrent Control คือการควบคุมกระบวนการผลิต หรือการให้บริการตามระบบมาตรฐานคุณภาพ การทำงานของผู้ปฏิบัติงานจะมีข้อกำหนดมาตรฐานการทำงาน ซึ่งผู้ปฏิบัติงานจะสามารถควบคุมหรือเฝ้าระวังการทำงานของตนเองได้ และสามารถบอกได้ถึงความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน รวมทั้งสามารถแก้ไขได้ก่อนมีการส่งงานต่อไปให้บุคคลอื่น เช่น การกำหนดวิธีการรับโทรศัพท์ของผู้ปฏิบัติงานตามมาตรฐาน การให้บริการในแบบพฤติกรรมการบริการที่เป็นเลิศ ผู้ที่โทรศัพท์เข้ามา ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสามารถประเมินผลการปฏิบัติงานได้ในทันที หรือการกำหนดระดับต่ำสุดของยา หรือวัสดุคงเหลือ ภายในคลังพัสดุ จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถประเมินผลและการดำเนินงานแก้ไขได้ทันที การควบคุมการปฏิบัติงานขององค์การสามารถจัดแบ่งเป็นประเภทต่างๆได้คือ การควบคุมเบื้องต้น หรือการควบคุมการปฏิบัติงานล่วงหน้า หรือ Feed Forward Control การควบคุมในขณะปฏิบัติงาน หรือ Concurrent Control และการควบคุมโดยอาศัยปฏิกิริยาย้อนกลับ หรือ Feedback Control การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจเกิดขึ้นที่ระดับปฏิบัติงานในรูปแบบของการปรับกลยุทธ์ เป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป หรือในระดับองค์กร หรือในระดับกลุ่มงาน หรือแผนกในรูปของการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ นอกจากนี้ ระบบการควบคุมอาจแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ พันธกิจ หรือวัตถุประสงค์ขององค์การก็ได้ โดยการตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน และสามารถระบุถึงความเบี่ยงเบนไปจากวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ ระบบการควบคุมกลยุทธ์จะช่วยส่งสัญญาณการดำเนินการเพื่อเลือกกลยุทธ์ใหม่ ปรับแต่งกลยุทธ์หรือรูปแบบ และการนำกลยุทธ์ไปปฏิบัติ การประเมินผลกลยุทธ์ การบริหารจัดการองค์กรสมัยใหม่ จำเป็นต้องมีการกำกับตรวจสอบ หรือการติดตามประเมินผล การดำเนินงานภายใต้แผนกลยุทธ์ เพื่อบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ทั้งด้านการจ่ายเงินงบประมาณ ตามระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์หรือ Performance Based Budgeting เรียกย่อว่า พี บี บี การใช้ทรัพยากรอื่น และผลของงานที่ได้รับจากการดำเนินการ ทั้งนี้ การติดตามประเมินผลมีขึ้นเพื่อให้ทราบถึงความก้าวหน้าและปัญหาของอุปสรรคในการดำเนินงานสำหรับเตือนภัย ให้องค์การสามารถปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างทันสถานการณ์ หากประเมินพบว่าแผนงานโครงการที่กำลังจัดทำอยู่ส่อเค้าให้เห็นถึงความล้มเหลว หรือส่อว่าจะไม่บรรลุผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ร่วมกัน การประเมินผลหรือ evaluation จึงเป็นกระบวนการที่มุ่งแสวงหาคำตอบว่า นโยบายแผนงาน โครงการที่ได้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่ และในระดับใด โดยเปรียบเทียบระหว่างวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้กับผลที่ปรากฏ โดยมีเกณฑ์หรือค่าเป้าหมายเป็นเครื่องมือในการตัดสิน การประเมินผลจึงเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการพัฒนา เนื่องจากทำให้ได้ข้อมูลที่ช่วยในการวางแผน หรือพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงาน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน หรือเป้าหมายที่กำหนดไว้มากยิ่งขึ้น ตลอดจนช่วยให้ทราบถึงสภาพปัญหาอุปสรรค และข้อจำกัดต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการใช้ประกอบการตัดสินใจว่า ควรมีการแก้ไขหรือผลักดัน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างไร รวมถึงการนำไปใช้ประกอบการวางแผน และปรับปรุงการดำเนินการ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้มากขึ้นได้อย่างไร การประเมินผลกลยุทธ์ การประเมินผลคือการเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานจริง หรือ actual result กับผลที่คาดว่าจะได้รับหรือ expect result ขั้นตอนนี้นับว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ ซึ่งจะต้องมีการประเมินผลแผนการปฏิบัติการหรือโครงการประจำปี การประเมินผลมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ให้ทราบความก้าวหน้าและความบกพร่องของโครงการ สอง ประเมินว่าโครงการมีประสิทธิภาพหรือไม่ สาม ประเมินว่าโครงการมีผลกระทบต่อกลุ่มเป้าหมาย พืช สัตว์ และสิ่งแวดล้อมหรือไม่ สี่ ประเมินความสำเร็จและความล้มเหลวของโครงการเมื่อโครงการสิ้นสุด ดังนั้น การประเมินผลกลยุทธ์จึงเป็นการพิจารณาว่ากิจกรรมที่ได้กำหนด สามารถดำเนินการประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายหรือไม่อย่างไร นอกจากนี้การประเมินผลยังมีการประเมินผลกระทบอีกด้วย ซึ่งเป็นการประเมินว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลต่อเป้าประสงค์หลักขององค์กรในระดับโรงเรียน ระดับเขต หรือระดับชาติหรือไม่ ถ้าผลการประเมินไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนทบทวนกลยุทธ์ใหม่